พี่ทิวกรครับอยู่ในสายหรือยังครับ ในเรื่องของพรบฮัจญ์ปี24กับ59พี่ในส่วนของพี่พี่รู้สึกว่าพี่ถูกละเมิดไหมครับสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้ฮะ
ถูกครับ คือ มันเป็นการละเมิดที่เห็นได้ชัดครับเพราะว่าไอ้การไปฮัจญ์เนี่ยฮะตามหลักศาสนาที่แท้จริงของเขาอะผู้ที่จะไปฮัจญ์ต้องไปด้วยความศรัทธาและต้องเก็บสะสมเงิน ทรัพย์สินของตัวเองด้วยตัวเองอย่างแท้จริงและต้องไม่ รบกวนผู้อื่นยกเว้นเขาศรัทธาให้ไม่ขอทรัพย์สินใดๆ และไม่ฉ้อโกงหรือหลอกลวงเอาเปรียบใคร ยกเว้นมีผู้บริจาคให้ด้วยสัจจา หากผิดจากหลักการข้างต้นผิดหลักศาสนาขัดต่อบทบัญญัติเราจึงต้องมาพิจารณาต่อว่าการปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามในสังคมไทยเราที่บอกว่าเคร่งครัดตามหลักศาสนาน่ะมันถูกต้องหรือไม่ การที่มีการเรียกร้อง งบประมาณและคัดเลือกมุสลิมให้ไปทำฮัจญ์และบังคับให้ข้าราชการไปดูแลบริการ และจ่ายเป็นค่าจ้างให้จัดท่องเที่ยวถูกต้องหรือไม่ การที่คณะกรรมการอิสลามผู้สอนศาสนาทั่วประเทศออกมาเรียกร้องขอรับขอขึ้น เงินค่าตอบแทนต่างๆนั้นถูกต้องหรือไม่เราเริ่มรู้สึกอายสังคมอายตัวเองบ้างไหมที่ปล่อยให้สังคม วิจารณ์อย่างนี้
อันนี้ข้อหนึ่งนะครับที่เราสอบถามไปก็คือประเด็นขอให้ทาง กรณีขอให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนดำเนินการตรวจสอบนะครับอันนี้ข้อหนึ่งแล้วนะครับข้อ2ครับพรบส่งเสริมกิจการอิสลามนะฮะพ.ศ. 2540 มาตรา 18 วงเล็บ 9 ว่าด้วยเรื่องเครื่องหมายการค้าฮาลาล ซึ่งคณะกรรมการการอิสลามจดทะเบียนไว้ณกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อวัตถุประสงค์ผลิตสินค้าอุปโภคและบริโภคชาวมุสลิมในประเทศไทยให้ได้รับความปลอดภัยทั้งทางร่างกายและจิตใจ นะครับทั้งทางร่างกายและจิตใจพร้อมทั้งยังมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งออกไปยังประเทศโลกมุสลิมแต่หากข้อเท็จจริงปรากฏว่า ผู้บริโภคชาวไทยนับถือพุทธ และศาสนาอื่นกลับต้องได้รับการละเมิดสิทธิการบริโภคเสียสิทธิและเสรีภาพ ในการเลือกซื้อสินค้าในประเทศเนื่องจากผู้ประกอบกิจการได้ถูกกลอุบายต่างๆจากคณะกรรมการกายสลามต้องซื้อลิขสิทธิ์ตาฮาลาน และมาบวกเป็นต้นทุนสินค้า ทำให้ผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยตกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถ ขัดขืนได้มากกว่า 20 ปีมาแล้ว นะครับนี่คือข้อ2นะครับที่เราจะให้ทาง กรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับดำเนินการตรวจสอบนะ